สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีปีใหม่อีกรอบเนาะจ้า ปีใหม่มากับเสียงใหม่บ่เป็นอย่างดีหญิง นั่งตากน้ำหมอกหลายเนาะค่ะ เป็นหวัดเป็นไอก็ขอโทษขออภัยในเสียงแหบเสียงแห้งของฉันเด้อบ่ได้ไปกรีดหมอหลอกหมอลำนำเพิ่นดอกจ้า
หญิง
เป็นหวัดเป็นไอจ้ามื้อนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่พุ่นหญิงมื้อวันที่สามสิบพุ่นจ้าฉันตัดคลิปลงบ่ทันเด้อหญิงฉันก็สิตัดไปตัดมาอยู่
คลิป
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของพวกไอ้ชัยเหวงนะคะ เพิ่นจัดสถานที่เตรียมงานปีใหม่หั้นนะหญิง แล้วก็คือที่บอกไปยังคลิปก่อนหั่นแหละจ้าหลานชายสองคนมาแต่บ้านไอ้ชัยเหวงพุ่นจะหญิงเพิ่นเพิ่นสิมาเข้าดาวมากินบุญบ้านน้ำชุ่มฉันหั้นนะปกติเพิ่นก็สินอนอยู่บ้านเพิ่นหุ่นนองกระบอกหุ่นปีนี้เพิ่นก็เลยมานอนนำพ่อลุงเพิ่นอยู่พี่หั้นนะจ้ะก็เลยสิพากันกางเต็นท์นอนหญิงเต็นท์อันนี้เป็นเต็นท์ที่ซุมฉันเอาเตรียมไปแคมปิ้งตั้งแต่ตอนที่พากันแคมปอกแคมปิ้งพุ่นละอุปกรณ์กางตอกกางเต็นท์ซุมฉันหลายแฮงก็เลยยัดใส่รถมาเนาะค่ะสิมากางเต็นท์นอนในเฮือนก็นอนได้อยู่ดอกหญิงแต่ว่าเด็กน้อยเนาะค่ะวัยรุ่นกำลังเป็นบ่าวเพิ่นอยากได้บรรยากาศหั้นนะก็เลยสิพากันกางเต็นท์นอนอยู่ทางนอกจ้ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะเฮ็ดแนวกินสิตำบักหุ่งกับย่างปลาหมึกแล้วก็จีหนังเค็มนี่แหละหญิงหนังเค็มแม่ฉันเฮ็ดไว้ สี่ห้า เส้นเนาะค่ะก็สิเอามาจีจีแล้วก็ทุบกินร้อนๆบรรยากาศมันได้อีหลีเดะหญิงลมเย็นๆยามหนาวบ้านเฮาหั้นนะหญิงทุบหนังเค็มกินนี่เข้ากันเข้ากันเด้อจ้ะ
กลับบ้านปีนี้ฉันว่าอากาศบ้านเฮาดีคักจ้ะหญิงบ่หนาวแรงแล้วก็บ่ร้อนแรงพอดีอยู่ยามกลางวันก็ลมเย็นสบายยามตอนเช้าก็รู้สึกเย็นๆนิดหน่อยเนาะค่ะ
น้องฉันก็สิยำบักหุ่งสับบักหุ่งถ่ามื้อนี้สิตำบักหุ่งแบบบ้านๆกินกับย่างปลาหมึกง่ายๆเลยจ้ะหญิงพากันเหนื่อยล้ามากับการขายของขายของเมิดมื้อเมิดเว็นแล้วเนาะค่ะก็สิมาตำบักหุ่งกินแซ่บๆที่ขาดบ่ได้เมนูสำหรับตำบักหุ่งนี่ก็คือน้ำปลาแดกเด้อจ้ะหญิงมื้อนี้ฉันใช้เป็นน้ำปลาร้าคูนงคือเก่าจ้าอยู่กรุงเทพก็กินยี่ห้อนี้มาบ้านก็กินยี่ห้อนี้หญิงพร้อมเสิร์ฟรับประกันความแซ่บความนัวสำหรับลูกเพจคนไหนนะคะสนใจสั่งซื้อน้ำปลาร้าเด้อหญิงทักที่เพจนี้เด้อค่ะมีหลายคนทักเข้ามาว่าสั่งซื้ออยู่ไสนะคะไปกดสั่งซื้อที่เพจนี้เลยแล้วก็ในคลิปที่เฮาสิโพสต์มื้ออื่นนี่นะคะก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เด้อค่ะทุกคนไปทักซื้อที่เพจโรงงานเพิ่นโดยตรงได้เลยจ้าตอนนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางจ้ะทุกคนสะดวกสบายมื้อนี้บ่ต้องไปหาย่างเลาะซื้ออยู่ไสเนาะจ้ะ
ได้ปลาแดกคักปลาแดกแซ่บนี่ตำจั่งใดก็แซ่บตำจั่งใดก็นัวอีหลีจ้ะหญิงลองสั่งซื้อไปกินลองเบิ่งเด้อจ้ะห่ามักรสชาติการตำบักหุ่งคือกันเนาะจ้ะกินปลาร้าจะไม่หนูไม่เหม็นนะคะหอมกำลังดีจ้ะแล้วก็รสชาติบ่เค็มโดดจ้ะทุกคนถือว่ากลมกล่อมนะคะตำหยังก็แซ่บฉันเอาไปใส่ต้มใส่แกงก็ถือว่าโอเคนะจ๊ะหญิงพากันกินตำบักหุ่งกับหนังไก่ทอดแล้วก็ย่างปลาหมึกทอดแม่ฉันก็นึ่งข้าวเหนียวให้ติบนึงจ้ะทุกคนแล้วก็ได้หมกโมนะคะจากสวนเพิ่นหาซื้อตอนไปตลาดนั่นแหละจ้ะหญิงเพิ่นขายอยู่ข้างทางบักโมก็หลายหลายเด้อจ้ะยามนี่มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะทุกคนกินอยู่กระท่อมน้อยปลายนาคือเก่าจ้าเพิ่งหมาแหงนอยู่ข้างเฮือนฉันนี่แหละหญิงมโนเอาว่าเป็นเถียงนาน้อยเนาะจ้ะนั่งกินอยู่หน้าบ้านนั่งกินอยู่ในเฮือนบ่ได้ดอกหญิงเฮือนฉันเป็นเฮือนขายของแฮ่งแต่เป็นมื้อบุญมื้องานนี่อู้ชุลมุนวุ่นวายเป็นตาหน่ายชาวโลกก็หลายหลาย ได้พากันมาลี้กินลี้อยู่อยู่ทางข้างบ้านอยู่ทางหลังบ้านพี้แหละจ้ะหญิงหม่องซุมนุมหม่องกินจุ้มกินซุมซุมฉันนะคะก็สิคุ้นหน้าคุ้นตา เอฟ ซี พี่ๆน้องๆหลายๆคนเนาะค่ะมีเฮือนคือบ่พากันไปนั่งไปกินอยู่ทางในก็สิว่าอีกแหละมันนั่งบ่ได้จ้าคนหลายทางนั้นสนละวนอีแม่ขายของอีกแล้วสิไล่ตะเพิดหนีหญิงเอ้ยก็เลยได้พากันมาก่อม็อบน้อยๆอยู่ทางข้างบ้านพี้แหละจ้าระหว่างที่นั่งกินตำบักหุ่งกินจุ้มกินซุ่มไปอยู่นี่
ฝ่ายผู้ชายทางพุ่นเพิ่นก็จัดสถานที่แล้วเนาะค่ะเพราะว่ามื้ออื่นสิเป็นมื้อเข้าดาวหญิงสิมีงานปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันปกติทุกๆปีซุมฉันก็สิพากันจับสลากแลกของขวัญเนาะหญิงแต่ว่าปีนี้จำนวนประชากรมันบ่หลายหั้นนะจ้ะก็เลยบ่ได้พากันเฮ็ดแต่ว่าจะจัดสถานที่แบบนี้ทุกๆปีเนาะค่ะกินข้าวอยู่กระท่อมน้อยแล้วๆก็สิย้ายมาห่มไผ่เด้บัดนี้หญิงอันนี้เป็นบรรยากาศข้างบ้านของฉันเด้อหญิงพอประดับตกแต่งไฟแสงสีแล้วก็อยู่บรรยากาศข้างกอไผ่จังซี่มันละได้ฟีลแบบบ้านๆเฮาเนาะหญิงคือแบบว่ากลับไปเทศกาลปีใหม่ก็ต้องแบบจัดเตรียมสถานที่แบบนี้หั้นนะปีนี้ก็สิพิเศษแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าหลานชายไอ้ชัยเหวงสองคนเพิ่นมาเข้าดาวนำลุงเพิ่นนะคะไอ้ชัยเหวงของเฮาก็มีความสุขเอิบอิ่มนะคะสิบ่ได้เบิ่งฮอดหมอลำพุ่นละหญิงค่าเบิ่งแต่หลาน <laughs> มาเด้อจ้าทุกคนมากินตำบักหุ่งนำกันแซ่บๆเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศปันพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะหญิงจัดสถานที่อยู่บ้านนอกเฮาจัดตามมีตามเกิดตามวัตถุดิบที่มีตามอุปกรณ์ที่มีเนาะค่ะมาเด้อจ้ามากินปีใหม่เข้าดาวนำกันจ้าแต่คลิปเข้าดาวฉันตัดลงก่อนละดอกหญิงโดดหน้าโดดหลังอยู่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะมื้อนี้ไปแล้วหญิงมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนเพจน้อยๆเพจนี้ของเฮาเด้อจ้ามื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ